ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ teres minor ซึ่งมีจุดเกาะต้น อยู่บริเวณส่วนกลางของขอบด้านนอกของกระดูกสะบัก ส่วนจุดเกาะปลาย จะอยู่บริเวณ inferior facet ซึ่งก็คือ หน้าประกบด้านล่างของ greater tubercle ซึ่งหมายถึง ปุ่มใหญ่ของกระดูกต้นแขน กล้ามเนื้อ teres minor ทำหน้าที่ในการหมุนข้อไหล่ออกด้านนอก หรือเรียกว่า external rotation และเลื่อนหัวกระดูกต้นแขนลง ขณะมีการยกแขน เพื่อกระชับข้อไหล่ให้อยู่ใน glenoid fossa หรือเรียกว่า แอ่ง glenoid และเพิ่มความมั่นคงให้กับข้อไหล่ ต่อไปก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญ มัดสุดท้ายของกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ นั่นก็คือ กล้ามเนื้อ teres major ซึ่งมีจุดเกาะต้น อยู่บริเวณขอบด้านล่าง ของกระดูกสะบัก ส่วนจุดเกาะปลาย กล้ามเนื้อมัดนี้จะลอดอ้อมลำตัว มาสิ้นสุดด้านหน้าแขน ในบริเวณที่เรียกว่า medial lip of intertubercular groove of humerus นั่นก็คือ บริเวณตรงกลางของร่องลึกบนกระดูกต้นแขน ที่แบ่งระหว่าง ปุ่มใหญ่ของกระดูกต้นแขน หรือเรียกว่า greater tubercle และปุ่มเล็กของกระดูกต้นแขน หรือเรียกว่า lesser tubercle กล้ามเนื้อ teres major ทำหน้าที่ในการหุบแขน รวมทั้งการหมุนข้อไหล่เข้าด้านใน ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อต้นแขน ซึ่งจะแบ่งเป็นกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า และกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง มาเริ่มกันที่กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า ซึ่งประกอบไปด้วย กล้ามเนื้อที่สำคัญสำคัญดังนี้คือ กล้ามเนื้อ coracobrachialis ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เล็กที่สุดในบรรดากล้ามเนื้อสามมัด ที่เกาะอยู่กับ coracoid process ของกระดูกสะบัก โดยที่กล้ามเนื้ออีกสองมัดที่เหลือ คือกล้ามเนื้อ pectoralis minor และกล้ามเนื้อ biceps brachii กล้ามเนื้อ coracobrachialis มีจุดเกาะต้น ที่บริเวณยอดของ coracoid process ส่วนจุดเกาะปลาย จะอยู่บริเวณส่วนกลางของกระดูกต้นแขนทำหน้าที่ในการดึงกระดูกต้นแขนไปด้านหน้า และดึงกระดูกต้นแขนเข้าหาลำตัว ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อไบเซปเบรชิไอ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญมัดหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ด้านหน้าของต้นแขน กล้ามเนื้อมัดนี้มีหน้าที่หลายประการ แต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการงอแขนและการหมุนของปลายแขน โดยมีข้อศอกเป็นจุดหมุน กล้ามเนื้อไบเซปเบรชิไอ ยังเป็นกล้ามเนื้อที่ผู้คนส่วนใหญ่รู้จักกันดี เนื่องจากเป็นกล้ามเนื้อที่เห็นได้ชัดจากภายนอก และสามารถบริหารกล้ามเนื้อนี้ให้มีรูปร่างที่ต้องการได้ง่าย โดยการยกน้ำหนัก กล้ามเนื้อไบเซปเบรชิไอ มีจุดเกาะต้น แยกเป็น2จุดที่บริเวณไหล่ จึงเป็นที่มาของชื่อกล้ามเนื้อไบเซปซึ่งแปลว่าสองหัว โดยจุดเกาะต้น จุดแรกจะเรียกว่า จุดเกาะต้นด้านสั้น หรือ short head ซึ่งจะยึดเกาะที่บริเวณ coracoid process ของกระดูกสะบัก ส่วนอีกหนึ่งจุดจะเรียกว่า จุดเกาะต้นด้านยาว หรือ long head ซึ่งจะไปเกาะกับกระดูกสะบักที่ปุ่มเหนือ glenoid ส่วนจุดเกาะปลายของกล้ามเนื้อมัดนี้จะมีจุดเดียว คือที่ปุ่มนูน radius หรือเรียกว่า radial tuberosity นอกจากนี้ยังมีบางส่วนขยายออกไปเป็นเอ็นแผ่ที่เกาะกับพังผืดของบริเวณส่วนต้นของปลายแขน ซึ่งเรียกว่าเอ็นแผ่ bicipital หรือ bicipital aponeurosis กล้ามเนื้อไบเซปเบรชิไอเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของแขนที่ข้อต่อ 3 จุด ซึ่งได้แก่ 1. ข้อต่อ glenohumeral ที่บริเวณไหล่ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการงอต้นแขนขึ้น 2. ข้อศอก ซึ่งทำหน้าที่ในการงอปลายแขนขึ้น และ 3. ข้อต่อ radioulnar ด้านต้นแขน ซึ่งทำหน้าที่ในการพลิกหงายของปลายแขนและมือ โดยทำงานร่วมกับกล้ามเนื้อ supinator